เดี๋ยวเรามา Socialcam ดูความดื้อของน้องอิงกันนะจ๊ะ อาอิง อาอิงไหนวะ อาอิงมันนี่มันนี่ เร็วๆ ไล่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  อันนี้ เร็ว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  หลบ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  ยังไม่ยอมออกมายังไม่ยอมออกมา จ๊ะเอ๋ ออกมาเร็ว ดูสิดูสิ ไหน เต้นก่อนเต้นมา ทำไมไม่ยอมกินข้าวไปกินข้าวไป ไปไล่ ไปหม่ำหม่ำข้าวก่อน ไปหม่ำ ไปหม่ำหม่ำข้าวเดี๋ยวนี้
มัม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 
หม่ำไหมหม่ำข้าว
อ้าวเก่ง
เก่งตบมือตบมือตบมือเก่ง นะ กว่าจะได้แต่ละคำเดี๋ยวดูนะ